มาครับเพื่อนๆวันนี้บ้านชวนชมจะพาเพื่อนๆมาดูราชนีกิ่งตอนกันครับไม่ว่าจะเป็นโคนคู่โคนคี่โคนสามหรือแม้กระทั่งทรงพุ่มมาดูกันครับต้นแรกนี่คือโคนคู่ครับ ทำรากตะขาบรากรอบๆแบบนี้นะครับราคาดีๆครับ 1,350 บาทรวมส่งครับผม ตัวนี้ก็สวยครับดูรากครับรากสวยงามเลยนะครับต้นนี้โอ้โหเด่นเป็นพิเศษครับใบสวยนะต้นนี้ใบสวย 1,450 บาทครับตัวนี้จะแพงกว่าต้นนี้นิดนึงนะครับ ต้นนี้เป็นโคนคู่ครับเพื่อน นะครับพวกนี้นะครับราคา 1,300 หมดเลยนะครับโคนคู่ดีๆแบบนี้นะครับเนาะต้นนี้รากเต็มมากนะครับ รากเต็มมากใครที่สนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับใบสวยครับต้นนี้ดูครับเพื่อนดูรากครับ นี่โคนคู่แจ่มๆนะครับ แจ่มๆแบบนี้เลย นะครับโคนคู่ที่อยู่ด้านหลังนะครับพวกนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาราคาก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะใครสนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอมานะครับทักถามมาราคาได้เลยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นรากธรรมชาตินะครับแต่สวยดีนะครับรากธรรมชาติแต่ผมทำไว้รอบนะครับเป็นโคนคู่อีกแบบหนึ่งสวยงามครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ หรือราชนีโคนคู่ต้นนี้ผมว่ามันคลาสสิกดีนะครับมันจะออกเป็นบ้านนานะแต่โอ้โหดูกิ่งมันครับเพื่อน กิ่งมันโคตรคลาสสิกเลยกับราชนีต้นนี้ นะครับถือว่าสวยมากนะครับกิ่งต้นนี้นะครับราคาดีครับ 1,300 เหมือนกันนะครับเพื่อนอันนี้จะเป็นเพชรบ้านนากิ่งตอนครับ อันนี้เป็นเพชรบ้านนาเพาะเมล็ดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับหรือใครที่อยากได้โอ้โหด้วนแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเพาะเมล็ดนะครับเป็นราชนีเพาะเมล็ด โคนใหญ่มากนะครับอยู่ในกระถาง18นิ้วดูครับชนขอบกระถางแบบนี้เลย นะครับต้นนี้นะครับอยู่ที่ 1,650 บาทนะครับราคานี้คือรวมค่าจัดส่งหมดเลยนะครับเนาะ ตรงนี้สวยๆครับนี่คือเป็นเพชรบ้านนาถังแก๊สนะใครอยากได้เพชรบ้านนาทรงถังแก๊สตัวนี้สวยมากถังใหญ่มากนะครับเนี่ย ถังแก๊สแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับเนาะ หรือใครอยากได้ไม้อื่นๆนะครับอื่นๆเยอะนะครับใครอยากได้แบบไหนทักมาได้เลยนะครับนี่คือสวนบ้านชวนชมของเรานะครับเพื่อน วันนี้ก็ราคาดีๆหลายๆแบบนะครับได้หลายแบบหลายๆตัวนะครับใครอยากได้อาราบิคัมนะครับก็มีนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับเพื่อน ตัวนี้สวยมากนะครับน้องเป็นปางทองนะครับน้องปางสามนะทำรัตขับเลย ต้นนี้สะใจครับ ต้องถึงเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วล่ะครับเพื่อน อันนี้นะครับ โอ้โหวังสมบูรณ์ครับเพื่อน อ๋อแต่ต้นนี้นะครับเป็นโพรงนะครับน้องผมต้องเปลี่ยนไปเจาะนะครับเป็นโพรงแบบนี้เพื่อนๆแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในตัวนี้ขายไม่ได้นะวิธีทำง่ายนิดเดียวครับเพื่อนไปเจาะเอาน้ำให้มันให้น้ำระบายออกได้นะครับเนาะตัวนี้ไม้ทนมากนะครับแบบนี้นะครับไม้ไม่ยอมเน่านะครับแบบนี้ไม้ทนมากเราต้องไปเจาะก้นให้น้ำระบายออกได้นะครับแล้วก็ข้างในเป็นโพรงไม่เป็นไรครับแต่ด้านนอกนี่คือสมบูรณ์แบบ นะครับคือสมบูรณ์แบบเลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับตัวนี้สวยนะครับน้องไม่อยากน้องยังอยากมีชีวิตรอดนะครับ นี่คือนะครับ นี่คือวัฏจักรของชวนชมปลอดสารพิษครับ จะทนทานแบบนี้ครับ ต่อให้ฝนมาแค่ไหนหรือแม้กระทั่งเน่าในนะครับ น้องก็ยังไม่ตุยนะ ผมไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะครับ นี่คือความทนทานของไม้ปลอดสารพิษครับเพื่อน โอ้โหคุณเห็นเป็นน้ำอยู่ข้างในเลย นะครับ นี่เดี๋ยวลินออกให้ดูนะเพื่อน ลินน้ำออกให้ดูเพื่อนดูน้ำอยู่ข้างใน อันนี้ผมต้องมาทำท่อระบายน้ำให้น้องนะครับเพื่อนต้นนี้ ปะนะครับ ทนจริงครับตัวนี้ <laughs> สุดยอดนะครับ นี่คือไม้ปลอดสารพิษ นี่คือตัวอย่างบางตอนนะครับ นี่คือตัวอย่างบางตอนว่าไม้ปลอดสารพิษ ไม่เน่าไม่กลัวฝนนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตทุกภูมิภาคและทุกสถานที่เลยทีเดียว นะครับสำหรับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดจอเข้าใจใครที่เจอทาง TikTok นะครับหรือใครที่เจอทางอื่นๆนะครับ ก็ทักกันมาได้เลยนะครับ มีช่องทางในการติดต่ออยู่ที่ตรง ชื่อเรื่องนะครับเพื่อนเนาะ ตรงชื่อเรื่องเพื่อนๆก็ทักมาตามนั้นได้เลย นะครับโอ้โห อะไรไปข้ามตัวนี้ครับเพื่อน อันนี้จะเป็นน้องอะไรเนาะนี่ นะครับ น้องมังคุดนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ คุณลูกค้าน้องมังคุดอาราบิคัมมังคุด อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่มังคุดนะครับ เป็นทุเรียนหยอกหยอกหยอกนะครับ เป็นอาราบิคัมนะ ผมจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้ครับเพื่อน ตัวนี้นะครับน้องอาราบิคัมครับมันโตมาครับ กิ่งจะตุ้มุดอยู่แบบนี้นะครับ กิ่งสั้น ๆ แบบนี้นะเพื่อนนะกิ่งตุ้มุแบบนี้เลย นี่ก็อาราบิคัมอีกต้นหนึ่งนะครับพวกนี้มีราคาหมดเลยนะใครที่สนใจ ก็ทักมานี่เพชรบ้านนานะครับ เป็นเพชรบ้านนากลายนะตัวนี้นะครับ แต่ผมว่ามันสวยดีนะครับ ใบมันคลาสสิกดี นะครับ กลายแต่เกสรแลบนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่ามันไปผสมกับตัวไหนมานะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ตรงนี้ นะ จัดหนักจัดเต็มมาได้เลยครับโอ้โหอันนี้นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับเพื่อนอันนี้จะเป็นเจ้าอะไรเนาะนี่ เป็นน้อง อันนี้จะเป็นน้อง ชฎาพลอยไพลินนะครับเพื่อนชฎาพลอยไพลิน นะสวยงามนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้จะเป็นวังสมบูรณ์นะวังสมบูรณ์สมัยแรกๆยุคแรกๆที่เขาผสมกับอาราบิคัมมานะครับ จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ใหญ่เป็นพิเศษ ทุกต้นมีราคานะครับเพื่อนสนใจต้นไหนก็ทักมาได้ ต้นนี้สวยงามเหมือนกันนะครับเพื่อน ต้นนี้คือคลาสสิกนะครับนี่จะเป็นผสมบ้านนามานะครับเนาะน่าจะเป็นถังทองนะครับ น่าจะเป็นถังทองผสมบ้านนามานะครับต้นนี้ใครที่อยากได้โคนใหญ่ๆนี่คือราชินีพันดอกครับ โคนใหญ่ๆวันนี้ให้ราคาพิเศษเลยครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจต้นนี้ 1,850 บาทนะครับเนาะเป็นแผลหายแล้วนะครับเพื่อนๆแผลหายแล้วนะแต่โคนใหญ่มากอยู่ในกระถาง60 เซนเลย นะครับ60 เซนได้คุณได้ 1,800ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับผม ต้นนี้พิเศษจริงๆนะครับพิเศษเลยทีเดียวใครที่อยากได้กระเทียมไปไว้ทำกับข้าวนะครับนี่กระเทียมใครที่อยากได้กระเทียมไปทำกับข้าวก็รับได้เลยครับต้นวันนี้พิเศษให้ครับราคาพร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่งอยู่ที่680 บาทครับผม680สวยๆแบบนี้ครับใครที่อยากได้กระเทียมไปทำกับข้าวมื้อเย็นนะครับตัวนี้นะครับเป็นทรงหัวกระเทียมครับผม สวยงามพระราม8เลยทีเดียวนะครับเพชรบ้านนารุ่นลูกแบบนี้นะครับสวยๆเนียนโตๆแบบนี้นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับวันนี้ราคาพิเศษให้ครับผม ต้นละ160 บาทรวมจัดส่งครับเนาะรับ2ต้นเอาไปเลยครับ300 บาทนะครับงานเนาะ เมียนโตๆเมียนสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนเมียนสวยๆนี่แบบนี้นะครับเนาะ แบบนี้นะครับมีหลายเซตนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยครับใครที่อยากได้เพชรบ้านนา แบบนี้นะครับตอนเด็กครับพอโตมาน้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆดูครับพอโตมาจะเป็นแบบนี้เลย นะครับน่าเลี้ยงครับนี่คือชวนชมนะครับไม้ที่เป็นไม้ปลอดสารพิษครับเราเลี้ยงอยู่ที่ปักใต้นะครับเนาะนี่คืออากาศของปักใต้นะครับฝนตกนะฝนตกมากแต่เราก็ยังอยู่ได้เพราะว่าเราเป็นไม้ปลอดสารพิษเราบ่ยั่นฝน นะครับเราไม่กลัวฝน นะครับนี่ปลอดสารพิษนะครับเลี้ยงด้วยขี้วัวนะ ตัวนี้นะครับเนาะเพื่อนๆที่ถูกใจอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe นะคุณค้าเนาะถ้าเกิดสนใจไม้ต้นไหนก็ทักแชทมาได้เลยครับผมสวัสดีครับ